สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ เช้านี้ผมมีข่าวเดียว ข่าวนี้หรือเปล่าที่ทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างเขียว เรามาดูกัน ผมจะแปลเป็นภาษาชาวบ้านนะเพื่อนๆ Cointelegraph เขาออกมาทวีตเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้อีลอน มัสก์ระเบิดลงอีกแล้วหรือเปล่า และข่าวนี้ระเบิดลงเพราะอะไร หรือจะเป็นเพราะว่า Sygnia ซี อี โอ คุณแมกด้าเนี่ยออกมาด่าอย่างรุนแรงเลยว่าเหตุผลที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีมันเป็นอย่างนี้ เพราะมันถูกควบคุมราคาด้วยคนที่มีอิทธิพล คนที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เออ เพื่อนๆ โอเคนะ ผมแปลสั้นๆก่อน คุณแมกด้าเนี่ยนะครับ เธอเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Sygnia เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่ระดับหนึ่งเลยแหละในแอฟริกานะครับ แล้วเธอเป็นผู้หญิงที่รวยอันดับต้นๆในแอฟริกาเลยนะ เธอออกมาให้สัมภาษณ์กับสายข่าวสายข่าวหนึ่ง บอกว่าเนี่ยการที่ประมาณว่าการที่คุณอีลอน มัสก์ออกมาทวีตออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการ manipulate ราคา มันเป็นการควบคุมตลาดนะครับ มันเป็นการชักใยตลาดเนี่ย แล้วเธอคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นน่ะ อีลอน มัสก์น่าจะโดนกลต.ของสหรัฐอเมริกาสืบสวนสอบสวนได้แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แล้ววันนี้ Cointelegraph เขาออกมาทวีต พอออกมาทวีตเสร็จเพื่อนๆ คุณอีลอน มัสก์แกมาตอบทวีตของ Cointelegraph แกออกมาบอกว่า อันนี้ไม่จริงนะ Tesla ขาย Bitcoin ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ไม่ได้มาขยับหรือขับเคลื่อนตลาดเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ Tesla ขายไปเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่อตลาดเลย และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าพลังงานที่ถูกใช้ในการขุด Bitcoin ต่างๆเนี่ยนะมันมีความสะอาดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาใช้ renewable energy หรือ clean energy อีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Tesla ก็จะกลับมารับ Bitcoin เหมือนเดิม เพื่อนๆ คิดยังไงนะครับ ผมเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณแมกด้านะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Sygnia ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่ง แล้วบอกว่าเนี่ย อีลอน มัสก์เนี่ยนะที่ออกมาทวีตเนี่ย เป็นการอะไร เป็นการมาคุมตลาด มาชักใยตลาดนะครับ Cointelegraph ก็ออกมาทวีตบอกเนี่ย เฮ้ย อีลอน มัสก์ระเบิดลงนะ จะระเบิดลงเพราะว่า ซี อี โอ ของ Sygnia ออกมาด่าอย่างนี้หรือเปล่า มาด่าลับหลังอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะว่าเนี่ย อีลอน มัสก์มามีผลกับตลาดมาเป็นผู้ทรงอำนาจที่มามีผลต่อตลาดนะครับเนี่ย อีลอน มัสก์ก็มาตอบนะครับว่าไม่ใช่ การขายการขาย Bitcoin แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีผลต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีเลย และอีกอย่างถ้า Bitcoin มันใช้พลังงานสะอาดอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเขาเห็นว่า confirm ได้ว่ามันใช้พลังงานสะอาดแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาก็จะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้ง เฮ้ย นะครับ เพื่อนๆคิดเอานะว่าข่าวนี้เราควรจะวิเคราะห์ไปทางไหน ใครมีความเห็นอะไร คอมเมนต์กันเข้ามา ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพให้ดี ดูแลพอร์ตการลงทุนให้ดี DuuTorPai ครับผม